สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะดาวจะพาเพื่อนๆมาดูกะหล่ำปลีค่ะ กะหล่ำปลีที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะเป็นสวนผักหลังบ้านนะคะของบ้านที่โรงเรียนนะคะซิสเตอร์ที่อยู่ที่โรงเรียนปลูกค่ะเพื่อนๆปลูกไว้ทานค่ะแต่ว่าเราอดที่จะชื่นชมไม่ได้เพราะว่ากะหล่ำปลีที่นี่สวยมากๆค่ะหัวใหญ่เบิ่มๆเลยเพื่อนๆมาดูนะคะใกล้ๆเลยค่ะ กะหล่ำปลีของซิสเตอร์ทั้งกรอบหวานอร่อยกรอบมากๆค่ะเพื่อนๆเพราะว่าซิสเตอร์นะคะ ก็ดูแลรดน้ำให้น้ำดีมากแล้วก็มีปุ๋ยนะคะขี้วัว นี่ใส่บำรุงแล้วก็มีแบบ จุลินทรีย์น้ำมงน้ำหมักซิสเตอร์ก็นะคะราด ห่อสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คือต้นเดือนช่วงกุมภานี้ก็ตัดไปเยอะแล้วนะคะที่หัวใหญ่ๆ ซิสเตอร์ก็ตัดแบ่งให้คุณครูนะคะได้ทานในราคาที่ถูกๆนะคะสวยมากค่ะ เป็นแปลงผักที่ปลูกเองแล้วก็กรอบอร่อยมาก คุณครูก็ช่วยอุดหนุนนะคะกันคนละหัวสองหัวและที่สำคัญหัวใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ก็มีบาง อีกอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ด้านหลังนะคะถูกตัดไปจนจะหมดละอันนี้คือรุดล็อตหลังๆก็จะยังมีให้ชมอยู่ ดูห่อนะคะหัวใหญ่มาก ที่สำคัญกรอบสุดๆเลยจับดูนี่แบบ ใบกรุบกรุบกรอบกรอบเลยค่ะขนาดใบที่แบบล่างๆแก่แล้วนี่ก็ยังจับดูยังกรอบกรุบกรุบเลยนะคะ คือสวนผักหลังบ้านของซิสเตอร์ก็จะมีแปลงผัก มีที่ดินพอประมาณนะคะไม่เยอะมากแต่ซิสเตอร์ก็จัดสรรทุกพื้นที่เลยปลูกนะคะอันนี้ก็เป็นแปลงกะหล่ำ ก็ มองไปตรงนู้นก็จะมีผักชีนะคะคะน้าบ้าง นะคะแล้วก็แปลง นี่เลยที่สำคัญโอ้โหต้นหอมต้นใหญ่มากอวบนะคะใหญ่จริงๆใบใหญ่เบิ่มเลยค่ะปลูกใส่ในท่อซีเมนต์นี้นะคะ แบบเห็นแล้วแบบ มาชื่นชมออนซอนหลายนะคะใหญ่เบิ่มๆเลยต้นหอม นี่ ปลูกแล้วก็ให้น้ำ งามมากๆ ต้นนี้แบบ ใหญ่เบิ่มนะคะ ข้างๆนี้ก็เป็นแปลงกระหล่ำที่ตัดตัดไปค่ะจนตอนนี้ก็ หายไปหมดละเหลือแต่ริมๆนะคะก็จะมีพวกมะเขือมะเขือเปราะนะคะงามเหมือนกันค่ะอันนี้ก็เป็นมะเขือเปราะแบบว่าดูเจ้าพญาเนาะดูลูกอยู่ใต้ใบนึงเยอะมากเลยค่ะลูกเล็กลูกน้อยเต็มไปหมดใบนี่ก็เขียวงามงามนะคะ ดูเพื่อนๆว่างๆก็ตอนเย็นก็แวะมาดูสวนนะคะซิสเตอร์ เรามาซื้อกระหล่ำด้วยแล้วก็แวะมาดูสวนนะคะ ปลูกก็ได้ทานกับเพื่อนๆ มีที่อยู่ตรงไหนเราก็อย่าปล่อยเนาะ ให้ที่เว้นว่างเอาไว้นี่เราปลูกเลย พืชสวนครัวเนี่ย ปลูกแล้วได้ทานจริงๆค่ะ แล้วก็ทานแบบอย่างมะเขือนี่ แต่ก่อนดาวปลูกนะคะ ก็เก็บทานได้เยอะมากแล้วก็ได้นานด้วยนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมาปลูกกันนะคะ กะหล่ำปีสวยๆหัวใหญ่ๆแบบนี้ ในช่วงหน้าหนาวก็จะหมดไปแล้วนะคะ เราก็ได้กินแบบนี้เลยค่ะ ปลูกเลยนะคะทุกคน หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ดาวด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ